แช่แช่
แต่ว่าแบบนี้รอดยากครับผมวู้อยากเอาอะโฟเยสอะโฟเยสมาเว้ยไม่ปิงโดนหมดไม่ปิงโดนหมดครับตรงนี้ปั๊บอ่ะโดนวีล่าหนึ่งนัดยังไงยังไง โผล่หน้าไหมโผล่หน้ามาโดนนะ โผล่หน้ามาโดนนะเว้ยโอ้โห สวยเนาะ โดนดิ โดนดิ โอ้โห มาดิวะ ดูดิดูดิดูดิ ล่วงเว้ยวีล่าล่วงเว้ยหาเล่นดิหาเล่นดิหาเล่นดิ เว้ยล่วงเว้ยล่วงสองเว้ยล่วงสองเว้ยเอามันนี้เอาดิ เอ้ยล่วงอีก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 แล้วล่วงอีกแล้วล่วงอีกแล้ว
ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจกราคาแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม RoV แค่ใช้ Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารแจ่มๆได้ที่เพจตุนมากับพอยต์ได้เลย
ตัวดับแรกไปไม่โดน นัดที่สองไม่พลาด ก็เอาคีปนะ เอ้ยไม่ได้คีปหรอเอาดี นี่ไง นี่ไง มาดี มาดีมาดีโอ้โหไม่โดนนะคนดู โอ้ยแรงแรงอันนี้แรงอันนี้แรง อันนี้แรงอันนี้แรง เฮ้ยโอ้โหมาไงโอ้ เฮียเกินไปโอ้ อ่อนให้ก่อนเว้ยอ่อนให้ก่อนเว้ย เฮ้ยโดนโมเลนโดนโมเลนโดดโดดโดดน้องโดดโดดดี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  ไม่มีฟิกไม่มีฟิกไม่มีฟิก สวย โดนเว้ย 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 แบบนี้ รอดยากดิวะ เอ้า อะไรวะกูไม่ได้หรอ แค้นว่ะแค้นว่ะผมแค้นว่ะผมแค้นว่ะ ผมแค้นว่ะตะกี้ใครทำผมวะไอโมเลนปะใครเฟิร์สผมวะไอโมเลนปะไอโมเลนปะ เดี๋ยวโมเลนพ่อดูอยู่นะโมเลนนะ โอ๊ยอะไรอ่ะไม่ข้ามเฉยเลย โอ้ไม่ข้ามคืออีก โอ้โหไม่ข้ามคือเฉยเลย ทำคิ้วนะทำคิ้วนะ ทำคิ้วนะ ทำคิ้วนะ มาดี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  จับ สวย ลิงมาลิงมา หนึ่งนัด โมเลนพ่อดูอยู่โมเลนพ่อดูอยู่ พ่อดูอยู่โมเลน ไปไหน ไปไหน เฮ้ยพี่ปิงพี่ปิงเฮ้ยดูดูหน่อยดูหน่อยน้องดูหน่อยน้อง ดูหน่อยน้องดูหน่อยเน็ตเน็ตพี่ไม่ดีถอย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 เลยถอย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 เลยเฮ้ยมามาปิงจังหวะนี้พอดี เฮ้ย โอ้โทรไปด่านะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยแล้ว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 ตะกี้อุ้ยดีนะไม่มีใครล้มนะ สวยแล้วครับสวยแล้วครับ เจ็บนะมันเจ็บนะมันเจ็บนะกันได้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  กันได้ครับกันได้โทษเลยโทษเลยเน็ตเน็ตพี่ไม่ดีโทษเลยไม่งั้นโดน โอ้ยทำไรน้องลึกไป แต่ว่าแบบนี้รอดยากครับผมวู้ยังเอาอะโฟเยสอะโฟเยสมาเว้ย มาเว้ยมาเว้ยบอกแล้วถ้าไม่ปิงโดนพี่หมดอะไม่ปิงโดนหมดไม่ปิงโดนหมดครับไม่ปิงโดนหมดหมดยังไงตรงนี้วีล่าวีล่าเอาซ้ายวีล่าเอาซ้าย วีล่าเอาซ้ายน้องยังไงน้องยังไงตรงนี้ปักอ่ะโดนวีล่าหนึ่งนัด ยังไงยังไง โผล่หน้าไหมโผล่หน้ามาโดนนะ โผล่หน้ามาโดนนะเว้ยโอ้เอาว่ะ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  เอาว่ะเอาดิเอาดิมีจับไหมมีจับไหมจับดิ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 เอดาเอดาเอดามั่วมั่วทรงมั่วทรงมั่วทรงเป้ามั่วทรงเป้าอย่างงี้มั่วทรงเป้า โดนเว้ย มาดิวะ มาดิวะมาดิวะ มาดิวะมาดิวะมาดิวะจับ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 สวยจับสวยโป๊ะปาก เป๊ะสวยลิงลิงเข้าหลังลิงเข้าหลังน้องลิงเข้าหลัง ลิงเข้าหลัง สวยสวยจะป้อมล่างสวยครับสวยครับสวยครับไอ้โดดดิโดดดิโดดดิข้างล่างโดดดิโดดโดดดิราชาไม่หวั่นไหว โดนปะวะไม่โดน ไอ้จุบไปละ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  สวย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  ไล่ล่ามันไล่ล่ามันมีจับปะมีจับปะมีจับปะ เฮ้ยระวังมันชาร์จหน้าสั่นนะน้องระวังมันชาร์จหน้าสั่นนะ ออมเว้ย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  มันอยู่เลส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  อาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋ตัวเองไปไหนไปไหน โดนไปดิโอ้ legendary เว้ย มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยอุ้ยเอลสูพี่แม่งโหดไปปะวะ บอกแล้วถ้าไม่ไม่ไม่ปิงโดนหมดไม่ปิงโดนหมด ไม่ปิงตบหมดเว้ยไม่ปิงพี่ตบหมดเว้ยน้อง พี่ขอตันทีนึงพี่ขอตันทีนึง จับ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 อย่าให้มันโดดเออ cancel ulti มันเออสวยสวยสวย สวยเอ้ยไปเอาลิงก่อนเอาลิงก่อน เอาลิงก่อนเอาลิงก่อน หมาดีอุ้ยอุ้ย แบบนี้รอด ยากเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยนิดเดียวเองอะไรวะ เซ็งว่ะเซ็งว่ะเซ็งว่ะ สวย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  สวยเว้ยสวยเว้ยสวยเว้ย สวยครับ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  วีล่าหนึ่งนัดวีล่าหนึ่งนัด โอ้ยมันบัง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  เอ้ยพี่ปิงน้องพี่ปิงพี่ปิงพี่ปิงสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ เอ้ย ไอ้เหี้ยเป็นล้านเลย เอามันดีน้อง ไอ้เหี้ยเน็ตเป็นไรวะวันเนี้ย เฮ้ยมันมามันมาเรานะ เอาดาก่อนดาก่อน โมเลนหนึ่งนัดโมเลนหนึ่งนัด ใจเย็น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 สวยสวยตันสวยตันสวยถอยมาถอยมา ไอ้ลิงอยู่กลางนะ เฮ้ยสวยสวยสวยลิงหนึ่งนัดแบบนี้รอดยากเปล่า แค่ไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะน้อง โอ้ยโอ้โหไปแล้วว่ะ เองว่าน้อง นิดเดียวเอง พี่ว่าไปแล้วล่ะพี่ว่าไปละ มาดิ มาดิ สวยสวยสวย เอ้ยโอ้โหตัวละนิดละหน่อยเนาะ ระวังระวังระวัง ไม่โดนว่ะน้องไม่โดนว่ะ มาดิ มาดิ มาดิวะมาดิวะ โอ้ยได้ล่างนะเนี่ยได้ล่างนะ กิลเดอร์กิลเดอร์กิลเดอร์ไม่หวั่นไหว กิลเดอร์ไม่หวั่นไหวน้อง ป้อมป้อม อย่าให้มันตันจับ ไอ้นาโกะไม่จับวะน้องไม่จับวะน้องไม่จับวะ ไม่จับวะน้อง ใครตายกันเนี่ยจับดิจับดิจับดิสวยสวยสวย สวยเว้ย มันไปเร็วจังวะ สวยครับ เฮ้ยไอ้เชี่ยกูปิงอีกแล้ว เออเฮ้ย อะไรวะไม่ล้มอีกเหรออะไรอ่ะ โอ้ไม่โดนสัก skill เลย nerf เอสุปะวะ อุ้ยลิงมันออกเคียวหรือยังไงวะไม่ไหวกับมึงนะลิงกูไม่ไหวกับมึงนะ โดนว่ะ วอขาดแปะโดนได้หมดแปะโดนได้หมดสวยเล่นเลยน้องเออ เออสวยนั่นแหละนั่นแหละ กล้าเล่นกล้าเล่นสวยครับสวยครับสวยครับ เน็ตเน็ตดีโดนพี่หมดอะแค่นั้นแหละ สวยครับสวยครับ มาอยู่มาอยู่มาอยู่ เฮ้ย ดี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 อันนี้ดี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 มาก ไอ้ลิงอยู่ไหนวะ นี่ไง ถามหาลิงเจอลิงว่ะ ถามหาลิงเจอลิง มันเป็นอะไรกับพี่วะ ไอ้วีล่าเจ็บจัดเลยนะ อืม ไม่โดน สวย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  ระวังระวังลิงระวังลิง อยู่ไหนไม่รู้ ว่าไง จับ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 อย่าให้มันตัน เออ ก็จับเป็นนี่หว่า สวยงามสวยงามสวยงามไอ้ลิงอยู่ไหนวะไอ้ลิงจักจักอะไอ้ลิงอยู่ไหนวะพี่เสี่ยวลิงอยู่ในพุ่มข้างหลังนี้วะ คิดว่ามันไปยัง พุ่มเนี้ย โอเคไปละ มันไปละมันไปละมันกลัวพี่เว้ยมันกลัวพี่เว้ย โดน โดนดีครับโดนดีครับ โดน อ้าวแล้วกลางไม่มีคนรับอ่ะ ดูเว็บด้วยดูเว็บด้วย มีก๊อตนะมีก๊อตเซเยอร์น้องนะไปเอาก๊อตดีกว่าปะขึ้นยากว่ะตัวมันรับเก่งอ่ะ
Okay.
วีล่าวีล่าวีล่า เฮ้ยโดนใครวะโดนลิง โดนใครไม่รู้ แล้วก็โดนอีก สวยเว้ย บวกเลยบวกเลยบวกเลยปะทะเลยปะทะเลย เฮ้ยสวยสวย สวยเนาะ โดนดิ โดนดิ โอ้โห มาดิวะ โอ้ยดิวะ ไล่มัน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 ไปไล่มันอย่าให้มัน warp กลับ อย่าให้มัน warp กลับน้องให้มันดูบ้านแตกช้าๆไม่อะไรไม่เป็นไรมันมาเลยมันมาให้มันมา ไม่ไหวพี่หรอก โดน เคียวเหรอเคียวพันปีเหรอเคียวพันปีเหรอ มีตันป่ะมีตันป่ะอยู่ด้วยมีตันป่ะ ตันโดนทีหนึ่งล่วง พี่ซูมรอละ เออ เอาอีกเดียวอีกเดียวอีกดี พี่แขนว่ะพี่แขนว่ะ เอาอีกดีโตโร่เหรอโตโร่เหรอจับดิจับดิจับจับโตโร่ดิ โตโร่เหรอ เออ แบบนี้รอดยากเว้ยเออเอ้าไม่โดนเหรอ มาดิ
เลือดของฉันเหลือน้อย
อุ้ยเชย ไม่ได้สามทางด้วย หัวขาดความหวังของอยู่ที่เองน้องไปเว้ยหัวขาด จับสวยจับสวยดีดีเคลียร์ wave เคลียร์ wave เคลียร์ wave ไหวเว้ยไหวไหวไหว มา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  ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวเว้ย ไหวเว้ยไหวเว้ยน้องไหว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 เชื่อพี่ไหวไหว ไหวไหวเหลืออะไรบ้างเหลืออะไรบ้างเหลืออะไรกันบ้าง กันบ้างเดี๋ยวนะกันบ้างเดี๋ยวนะ กันจน wave หมดนะโอเคไหมเราเราแค่ตั้งต้นกันใหม่น้องโอเคไหมไอ้ป่าไปแจ้ข้างบนป่าไปแจ้ข้างบนดิมุดไปแจ้ข้างบนดิสามทางไว้ตัวมันไม่มีตัวกันบ้านเราได้สามทางเราเล่นง่ายนะเห็นวีล่าป่ะเห็นวีล่าป่ะ วีล่าหนึ่งนัดน้องทำไมมันถึกจังวะ วีล่าวีล่าหลับวีล่าหลับดูเพื่อนดิ เอ้ยโซโล่หนึ่งนัดน้อง เอาดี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  โดนไปอีกหนึ่งนัดน้องไม่ไหวถอยไม่ไหวถอยมี dark ไอ้มี vanguard ที่ต้องเคลียร์ ยี่ป่ายแล้วสองต่อสามว่ะ ได้อยู่นะได้อยู่นะเรามีเรามีวอลขาดอยู่มีวอลขาดอยู่เว้ย เฮ้ยโมเลนหนึ่งนัดเว้ยโมเลนหนึ่งนัดน้องโมเลนหนึ่งนัดโมเลนเจ็บจัดน้องไม่กล้าแล้วไม่กล้าเล่นละไม่กล้าเล่นละไม่กล้าเล่นแล้วไม่กล้าเล่นแล้ว สวยงามสวยงามสวยงามเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อนไหวน้องไหวไหวไหวเชื่อพี่ไหวน้องพี่เชื่อในศักยภาพลูกเพจเสมออ่ะน้องลูกเพจแบบลูกเพจต้องเชื่อใจกันและกันเว้ย สวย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  กันชิวกันชิวกันชิวมีสับโคงสับของไหมสับโคงสับของอ่ะน้อง กันเว็บนะกันเว็บนะวิโอ้โห วอขาดไม่น่าโผล่เลยว่ะตะกี้สวยอะมุดสวยอะนะ น่าจะรอล้วงโมเลนว่ะ วีล่าหนึ่งนัดวีล่าหนึ่งนัดเอ้ยดูดิดูดิดูดิ ล่วงเว้ยวีล่าล่วงเว้ยหาเล่นดิหาเล่นดิหาเล่นดิ เว้ยล่วงเว้ยล่วงสองเว้ยล่วงสองเว้ยมันว่ะมันว่ะเอาเว้ยมาเว้ย เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องน้องเอาเรื่องดิเอามันดิเอาดิ เอ้ยล่วงอีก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 แล้วล่วงอีกแล้วล่วงอีกแล้วสวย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 ไปเว้ยไปเว้ยน้องไปเว้ย ไปเว้ยไปเว้ยเอ้ยดูล่างคนหนึ่งล่างคนหนึ่งเอ้ยล่วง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 เออ ไปเว้ยจบเว้ยจบเว้ยเอ้ยดูบ้านคนหนึ่งดูบ้านด้วยอเลเตอร์กลับไปเลเตอร์กลับไปเลเตอร์กลับเลเตอร์กลับเลเตอร์กลับกลับให้หมดเลยกลับให้หมดพี่จบเอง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 พี่เองพี่เองพี่เอง พี่เองถือว่าให้เกียรตินะสามทางเว้ยสามทางเว้ยถือว่าให้เกียรติคู่ต่อสู้เว้ย สวยสวยน้องสวยน้องสวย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  เอาว่ะมาว่ะ เอาว่ามาว่ามาว่า มาว่า วีล่าเกิดวีล่าเกิด โฟร์เยส ดิวะแค่นั้นเลย สิบแปดคิวอะน้องพี่บอกแล้วขอแค่เชื่อใจเอลสู่พี่น้องแค่นั้น